สวัสดีครับ ผมหมอตังค์ มรรคพรนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับเป็นเรื่องของความสวยความงามนั่นเองครับ ดอกซากุระนะครับเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆนะครับ แถมนะครับยังนิยมไปใช้อย่างแพร่หลายในหลาย ๆ วงการครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการอาหารนะครับ เครื่องสำอางสกินแคร์ครับ แต่ปัจจุบันครับเมื่อเทคโนโลยีนะครับได้พัฒนา ก็มีคนนะครับได้คิดค้นนะครับเอาสารสกัดจากดอกซากุระครับหรือว่าซากุระ extract นะครับนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับก็เพื่อผิวพรรณที่สวยงาม แล้วก็เพื่อให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์นั่นเอง โดยสารสกัดนะครับที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยครับในสารสกัดจากดอกซากุระนะครับจะมีอยู่ สอง ตัวครับ ตัวแรก CG นะครับย่อมาจาก Caffeoyl Glucose นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับเรียกว่า QG นะครับหรือว่า Quercetin Glucoside นั่นเองนะครับสองตัวนี้ครับเรียกว่าเขาเนี่ยเป็นสารนะครับเพื่อยับยั้งสารเร่งความแก่ในร่างกายของเรา สารเร่งความแก่ในร่างกายของเรามีชื่อว่า เอ จี อี หรือว่า Advanced Glycation End Products นะครับ ซึ่งมันเกิดจากปฏิกิริยา glycation นั่นเองครับ ขออนุญาตนะครับอธิบายให้เห็นภาพชัดๆเลย ไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยเคยรับประทานไข่ลูกเขยไหมฮะ ไข่ลูกเขยเนี่ยทำมาจากไข่ต้มใช่ไหมครับ ไข่ต้มตอนแรกเนี่ยผิวของไข่ต้มเนี่ยนุ่มเนียนเด้งดึงมากเลยนะครับ แต่พอเราเอาไข่ต้มที่เป็นโปรตีนไปเคี่ยวกับน้ำตาลครับ กลายเป็นว่าสุดท้ายไข่ลูกเขยเนี่ยมันมีแบบผิวนะครับที่แข็งกร้านกัดยากนะครับ นั่นแหละครับเหมือนกันน้ำตาลไปผสมโปรตีนในร่างกายเราทำให้เกิดผิวตรงนั้นเนี่ยแห้งกร้านทำให้ดูมีอายุนะครับพูดง่ายแบบนี้เลยครับ แต่ตัวของซากุระ extract นะครับหรือว่าสารสกัดจากดอกซากุระเขาสามารถจะยับยั้งนะครับหรือว่าชะลอการเกิดของ เอ จี อี สารเร่งความแก่ได้ครับสำหรับวันนี้ผมหมอตังค์ มรรคพรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ